700,000 บาทคือเงินอัดฉีดที่ไม่เคยมีนักมวยคนไหนในยุคปัจจุบันเคยคว้าได้มาก่อน แต่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกชื่อของพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 เพราะจอมฝีมือดาวรุ่งจากดินแดนบั้งไฟโก้ สร้างผลงานสุดลือลั่น ด้วยการพลิกนรกแตก แซงยก 5 เอาชนะคะแนนเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ไปในศึกเพชรยินดี ชนิดที่แฟนมวยถึงกับครางฮือทั้งประเทศ เส้นทางกว่าจะมาถึงวันนี้ของพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 เป็นอย่างไร 789 Story มีเรื่องราวของเขามาฝากทุกท่าน ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง และเพจมวยเด็ด 789 พลอยรุ่งเพชรมีชื่อจริงว่าวรุษทองบ่อ ชื่อเล่นลุง เกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2545 ปัจจุบันอายุ 20 ปี ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร เริ่มต้นเข้าสู่ถนนนักสู้ เพราะพลอยรุ่งเพชรชื่นชอบกีฬา muaythai เป็นชีวิตจิตใจ ประกอบกับในพื้นที่อำเภอบ้านเกิด มีค่ายมวยทรายมูลสนุกเกอร์คลับตั้งอยู่ พลอยรุ่งเพชรจึงเดินเข้าไปขอเสี่ยกอบหัวหน้าค่ายทรายมูลสนุกเกอร์คลับ รับเขาเข้าไปอยู่ในสังกัด แม้หลายคนคงพอจะทราบว่าสมัยเป็นยอดไอแอดพลอยรุ่งเพชรฝีมือจัดจ้านมาก แต่ความจริงในช่วงแรกของการชก muaythai ผลงานของพลอยรุ่งเพชรไม่ได้ดีนัก สองไฟต์แรกในชีวิตของพลอยรุ่งเพชรจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ก่อนจะมาคู่ชกได้2ไฟต์ติด และหลังจากนั้นก็มาแพ้อีก เรียกว่าฟอร์มไม่สม่ำเสมอเลย เพราะฝีมือมวยและกระดูกของพลอยรุ่งเพชรยังไม่แข็งแกร่งนัก แต่ด้วยความขยันตั้งใจและอยากพัฒนาตัวเอง ไม่อยากเจอกับความปราชัยอีกแล้ว จึงทำให้พลอยรุ่งเพชรมีความมุ่งมั่นสูงในการฟิตซ้อม ซึ่งผลของความขยันก็ออกฤทธิ์เพราะหลังจากนั้นพลอยรุ่งเพชรขึ้นแท่นกลายเป็นยอดไอแอดภาคอีสานที่หาตัวจับยาก เขาเคยทำสถิติชนะติดต่อกันนับ10ไฟต์ตะเวนเดินสายกินเดิมพันไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ก่อนกระชากแชมป์ระดับภาคอีสานรุ่น 40.5 กิโลกรัมมาครองได้ถึง 2 สถาบัน ทั้งแชมป์มวยสยามภาคอีสาน และแชมป์ชมรมแชมป์ภาคอีสานในพิกัดน้ำหนักดังกล่าว กลายเป็นใบเบิกทางพาพลอยรุ่งเพชรเข้ามาต่อยในเมืองกรุง ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ชั้นม.ต้น ในชื่อพลอยรุ่งเพชรทรายมูลสนุกเกอร์คลับ และเมื่อได้เข้ามาวาดลวดลายในกรุงเทพพลอยรุ่งเพชรก็แจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การชกที่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ออกแข้งรวดเร็ว ฉลาดหลักเหลี่ยมไม่ธรรมดา แถมรูปร่างสรีระโครงสร้างร่างกายดีเยี่ยม จนหลายคนทำนายทายทักว่าพลอยรุ่งเพชรมีโอกาสโด่งดังขึ้นมาเป็นยอดมวยเอกของประเทศไทยได้อย่างแน่นอน โดยพลอยรุ่งเพชรเคยประกาศศักดาคว้าแชมป์ muaythai 7สีรุ่น 102 ปอนด์จากไฟที่เอาชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน และต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่ในชายคาค่ายมวยทีเด็ด 99 เปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 อย่างไรก็ตามเส้นทางชีวิตนักมวยของพลอยรุ่งเพชรก็ไม่เคยง่ายดายเพราะบางครั้งเขาก็มีช่วงที่ฟอร์มตกเจอกับความพ่ายแพ้ บางทีก็โดนวิจารณ์ว่าออกอาวุธน้อย ชกคุมรูปมวยเยอะเกินไป ต่อยไม่สนุก บางคนก็ไปวิจารณ์ถึงทรงผมของพลอยรุ่งเพชรว่าไว้ทรงผมทรงห่วงหล่อ แต่ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง คงไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวนักมวยเองว่า ในแต่ละวันพลอยรุ่งเพชรต้องพยายามมากแค่ไหนในการฝึกซ้อม เพื่อกลับมากู้ศรัทธาให้แฟนๆยอมรับ จนกระทั่งไฟที่ดวลกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เดินทางมาถึง ซึ่งแฟนมวยจำนวนไม่น้อยมองว่าเหนือธรณีภาษีดีกว่า แล้วเกมบนเวทีก็เป็นแบบนั้นจริงๆ 3 ยกแรก เหนือธรณีทำได้ดีกว่าชัดเจน ออกสตาร์ทนำไปไกลพอสมควร แม้ว่าตอนนั้นเปอร์เซ็นต์ที่พลอยรุ่งเพชรจะพลิกกลับมาได้มีน้อยนิด แต่พลอยรุ่งเพชรก็ไม่ยอมแพ้ ยังฮึดมาเล่นเกมในยกที่ 4 ก่อนจะพลิกนรกสุดแสบเดินไล่บี้เหนือธรณีในยกสุดท้าย พยายามประเคนอาวุธอย่างต่อเนื่อง จนท้ายที่สุดครบยก กรรมการชูมือฝ่าราคาเซียนให้พลอยรุ่งเพชรแซงเข้าป้ายคว้าชัยต่อเหนือธรณีแบบไปสุดมัน รับเงินอัดฉีดก้อนโตถึง 700,000 บาทจากบนล็อก ซึ่งเป็นยอดเงินฉีดยานัก muaythai ที่สูงที่สุดในวงการมวยไทยณเวลานี้ นี่แหละครับเส้นทางของพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 ผู้พิชิตอัดฉีดประวัติศาสตร์ 700,000 บาท ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และหากเขายังรักษามาตรฐานการชกทำได้ดีเหมือนตอนที่ต่อยกับเหนือธรณี เชื่อว่าอนาคตที่หลายคนเคยมองว่าเขาคือยอดมวย คงอยู่ไม่ไกลเกินฝัน เอาละครับนี่คือ 789 Story ในสัปดาห์นี้ เพื่อนๆสนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา มวยเด็ด 789